เนี่ยจริงๆอยากจะพูดพระทั้งเจ็ดนี่จนนะว่าใครเกิดวันไหนเป็นยังไงเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนขี้เกียจเป็นคนจะได้เป็นเจ้าคนนายคนไหมเกิดวันไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะแต่ท่านี้เดี๋ยวก็จะไปรบกวนเสียงของพระอาจารย์เขา เราขึ้นโบสถ์เลยนะคะ เราเอาขึ้นโบสถ์เลย อย่าไปตีภาษาไปสองแง่สองง่ามสินะ อันนี้ก็คือเขตเสมานะคะเขตเสมาทำไมถึงเรียกว่าเขตเสมาเขตเสมานี่ก็คือมีใบเสมาปักเขตนะคะถือว่าถ้าใบปักเขตเนี่ยจะไม่ออกนอกเขตนะจะเรียกว่าใบเสมาเขตในจากที่ปักใบเสมาแล้วก็ตีเข้าไปในโบสถ์นะคะจากพื้นที่โบสถ์มาถึงใบเสมานั้นถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และถือว่าเป็นพื้นที่พระอุโบสถนะคะดังนั้นพื้นที่ตรงนี้นะคะ จากที่อาจจะเกิด อะไร เกิดแผ่นดินไหวเกิดภูเขาไฟระเบิดแล้วก็ล้างบางตรงนี้จนกลายเป็นแผ่นดินเดียวกันเลยโน่นนี่นั่นเลยนะคะแต่ดินตรงนี้นะคะยังไม่มีการถอนพระอุโบสถตามฐานคติความเชื่อนะคะเขาให้ความเชื่อว่าดินตรงนี้ในพื้นที่ของวัดทั้งหมดนะจะไม่นับจะนับแค่พื้นที่ในโบสถ์อย่างเดียวนะคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าสมัยโบราณเนี่ยบางทีบางคนเขาไปยกบ้าน ทับที่โบสถ์เก่าแต่เขาไม่รู้ว่าข้างล่างมันเคยเป็นโบสถ์เก่าหรือเคยเป็นโบสถ์มาก่อนโน่นนี่นั่นนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ถอนใบเสมานะคะเพราะมีการปักใบเสมาฉะนั้นเวลาพวกเราไปสร้างบ้านทับวัดเก่าหรือว่าโบสถ์เก่าหรือที่เก่านะมักจะมีอันเป็นไปแล้วก็อยู่ไม่ได้นะคะดังนั้นในพื้นที่พระอุโบสถเนี่ยเวลาเราจะเข้าในพื้นที่ของพระอุโบสถนะทุกกรณีเลยทุกคนจะต้องถอดหมวกที่อยู่บนหัวถ้าเป็นชาวพุทธนะจะถอดหมวกแล้วก็ต้องถอดรองเท้า เราจะเอาไว้นอกเขตโบสถ์เพราะเราจะไม่นิยมเดินข้างในตัวโบสถ์นะคะเนี่ยก็คือเขตตรงนี้เราจะถอดรองเท้าแล้วก็เดินนะคะเพราะมันจะไปพ้องกันกับตัววิบากกรรมก็คือของพระเจ้าอาชาติศัตรูที่ท่านมีความศรัทธาเลื่อมใส ต่อพระพุทธเจ้ามากในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะคะแล้วทีนี้ท่านมีความศรัทธาเลื่อมใสแล้วเลยท่านเกิดเป็นเด็กวัดในสมัยนั้นท่านยังไม่ได้เกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ ท่านก็เลยไปทำความสะอาดวัดเหมือนพี่พราหมณ์เป็นคนอยู่วัดนี่แหละไปทำความสะอาดวัดนะแล้วทีนี้ไปทำความสะอาดวัดแล้วแล้วทีนี้มันมีอาสนะปูอยู่หน้าพระแต่เป็นที่นั่งของพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เขาใช้นั่งสมาธิเช้าเย็นเช้าเย็นแต่แกไม่ได้ตั้งใจแต่แกลืมไปพับแล้วก็เข้าไปแล้วไปทำความสะอาดปัดหยักใยให้มันดูสวยงามใช่ไหมแค่ท่านเอาเท้าไปเหยียบในที่ที่ของพระปัจเจกพุทธเจ้านั่งสมาธินะคะโดยแค่ไม่ได้ตั้งใจเลยแค่ว่าท่านศรัทธาเลื่อมใสอย่างมากเลยนะและท่านยำเกรงมากแต่ท่านลืมไปในขณะนั้นว่าท่านกำลังเหยียบในที่นั่งของพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ววิบากกรรมตัวนั้นก็เลยติดตัวของท่านมาจนท่านมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะคะโดยกรรมให้ผลก็คือถูกลูกล้างผลาญแล้วก็เอาไปขังไว้ในคุกนะคะแล้วก็ใช้มีดนะคะกรีดฝ่าเท้า ลูกชายใช้มีดกรีดฝ่าเท้าพ่อตัวเองเพื่อให้พ่อตัวเองสละราชสมบัติแล้วก็ ให้ปราบดาตัวเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พูดง่ายๆก็คือจะแย่งชิงราชบัลลังก์พ่อของตัวเองในสมัยพระพุทธเจ้าเนาะเสร็จแล้วก็เอาพ่อตัวเองไปขังนะคะไปขังไว้เสร็จแล้วก็ให้อดอาหารก่อน7วันแล้วก็เห็นว่าอดอาหารแล้วไม่ตายแล้วก็เลยให้ทหารตามไปดูว่าทำไมถึงอดอาหารแล้วไม่ตายก็ปรากฏว่าแม่ของพระราชาหรือเป็นเมียของพระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละค่ะท่านจะเอา เขาเรียกว่าน้ำผึ้งแล้วก็ข้าวนะคะปั้นแล้วก็ใส่ไว้ในร่องนมนะคะผู้หญิงก็จะใส่ไว้ในร่องนมก็คือพูดง่ายๆก็คือทาไว้ในนมเอาไว้นะคะแล้วก็ปิดผ้าไว้นะคะแล้วก็เข้าไปในคุกแล้วก็เปิดแล้วก็ให้สามีกิน นะเขาเป็นสามีภรรยาเขารักกันใช่ไหมทำยังไงจะให้สามีตัวเองรอดใช่ไหมสามีก็ต้องเอากินไปกินไปเลียไปอ่ะก็รอดไปวันหนึ่งไปรอดไปวันหนึ่งไปทีนี้ก็เลยจับได้นะลูกชายตัวเองก็เลยจับได้ทีนี้ก็เลยไม่ให้แม่ตัวเองเข้าไปหาพ่อนะคะขังไว้ทีนี้ครั้งที่สองนี่แหละค่ะก็เลยเอาของมีคมก็คือมีดนี่กรีดฝ่าเท้าพ่อตัวเองแล้วก็เอาน้ำเกลือเนี่ยทา ให้ร้อนรนทุรนทุรายจนถึงแก่ความตายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหลังจากที่พ่อตายไปแล้วตัวเองได้ขึ้นมาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน นะคะก็เลยมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เลยเกิดความสำนึกว่าเฮ้ยฉันได้สร้างกรรมหนักแล้วเหรอฉันได้ทำกรรมหนักแล้วเหรอแล้วฉันจะทำยังไงพระพุทธเจ้าก็ไม่มีหนทางในการแก้ไขบอกว่ารู้ธรรมปฏิบัติธรรมได้แต่ว่าเมื่อคุณตายไปแล้วยังไงคุณก็ต้องตกนรกอเวจีอยู่แล้วแล้วท่านไม่อยากตกนรกเห็นไหมคะท่านไม่อยากตกนรกทำยังไงท่านก็เลยมาศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาแต่พระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำร้ายพ่อแม่ยังไงก็คือต้องตกนรกอยู่แล้วนะคะไม่สามารถที่จะทำบุญใหญ่ขนาดไหนก็ตามจะสร้างมหาเจดีย์จะสร้างวัดด้วยทองคำเป็น 84,000 วัดก็ไม่สามารถที่จะลบล้างวิบากกรรมนี้ได้ลักษณะอย่างเนี้ยเป็นต้นดังนั้นเราอย่าไปต้องเด็ดขาดนะคะดังนั้นเวลาพวกเราจะเดินเข้ามาในโบสถ์เราต้องดูเขตเสมาก่อนว่าเขตเสมาแต่ละที่ปักไว้ตรงไหนถ้าปักไว้ตรงไหนต้องถอดรองเท้าไว้นะคะถ้าเป็นคติของไทยเราก็จะอะไรก็ตามที่อยู่บนหัวต้องเอาออกนะคะเป็นผ้าเป็นอะไรก็ต้องเอาออกเป็นร่มก็ต้องเอาร่มหุบลงแล้วก็ต้องถอดรองเท้าเพื่อแสดงความเคารพแต่ถ้าเป็นคนอินเดียล่ะคะนับถือพระพุทธศาสนาเป็นคนอินเดียต้องคลุมหัว แล้วต้องถอดไหม ไม่ต้องเพราะมันเป็นวัฒนธรรมเขาดังนั้นวัฒนธรรมคนอินเดียต้องคลุมผมจึงจะเรียกว่าสุภาพคนมุสลิมจะต้องคลุมผมเขาจึงต้องสุภาพของเขาเขาจะปล่อยผมไม่ได้ฉะนั้นมันอยู่ที่วัฒนธรรมแต่ละวัฒนธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคเราเข้าไปในโบสถ์กันค่ะ แต่ละฐานเนี่ยเราก็จะรู้ถึงเรื่องกรรมทำไมพี่พราหมณ์ถึงต้องพยายามเน้นในเรื่องของการทำบุญทำกรรมนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเด็กและเยาวชนนะคะที่สามารถมีความรู้สติปัญญาแล้วก็วิเคราะห์ไตร่ตรองพิจารณาในรูปแบบต่างๆได้นะคะดังนั้นพี่พราหมณ์ก็เลยจะต้องพยายามพูดนะคะพูดในเรื่องว่าทำไมต้องเน้นนะคะเน้นวิบากกรรมนะคะทำไมจะต้อง เน้น